อ่ะอันนี้เซย่าต่อ เซย่าดองไว้บานเลยครับ ต้องเคลียร์ ต้องไล่เคลียร์ อันนี้น่าจะมาจากสาขาเดียวกัน หกกล่องนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าจะโชคดีหรือเปล่า ไม่รู้ว่ามันเป็นเศษที่มันมีใบพิเศษหรือเปล่า ไม่งั้นก็จะโดนคัดไปหมดแล้ว มีหกกล่องครับ แกะเลยดีกว่า อันนี้กล่องเป็นสิบสอง โกเซนนะฮะ อ่า มีวิธีแกะ อีกการ์ด ไล่ มันแกะรัวไปเลยได้ เพราะว่า เพราะว่า คัตเตอร์เราคมแล้ว ไม่ต้องกรีดนั่นนะ กรีดรอบเดียวน่าจะกระจุย เอาเวียน กลัวโดนบาดนะครับ มันต้องเบามือนิดนึง ขนมไม่ได้กินเลยเยอะ ท่วมแล้วเนี่ย ขนมอร่อย เอาไว้ดูหนัง นั่งกิน เพลินดี อึบ สอง เรียงไว้ก่อน เดี๋ยวกรีดทีเดียวเลย หกกล่อง หาเหลี่ยมแกะ อืม อืม ขาดกระจุยเลย อันที่ห้า มากล่องสุดท้าย เออ มันแกะสวยเว้ย กล่องฮิวด้า เผื่อเอาไปเปลี่ยน เออเอาเปลี่ยนแล้วอันนี้มันยับ เก็บกล่องไว้มีสามแบบมา กรีดทีละอันแล้วกันเนาะ จะได้ไม่ ไม่นั่น ไม่ต้องมารัว นี่คัตเตอร์แกะใหม่คมกริบ นี่ดูอันแรกลุ้นหน่อย อ๋อด้านไซเลนโซเลนโต โอ้ดากอนครอสนะครับ เป็น การ์ดเอ็น แต่ใบเล็กมันมีแค่ ลาย อาร์ อาร์ อุ้ย ขาดไปเลยทั้งมัน อ้าว เอ็น เอส แล้ว เอ็น เอส แล้ว เอ็น เอส นะฮะ เนี่ยจะวิบวับอย่างนี้ เป็นลายจุดเล็กๆ ดอทเล็ก เอ็น เอส มา เดี๋ยวมีลุ้น ได้ เอส อาร์ สรุปเมื่อวานได้ เอส อาร์ นะ อันนี้เป็นลาย ลายดาว กรอบทอง เดี๋ยวมา ที อาร์ สวยกว่านะ ที อาร์ ลายพิซซึมสวยกว่า <coughs> ลุ้นใบจิ๋ว โอ้โหไม่มี เบนิโตนัส มีเน่ เอ๊ะทำไมมันเป็นเบเนต เบเนตนัสมันเป็นพินวะ มีเน่ โอ้ชุนซ้ำแน่นอน เมื่อวานเพิ่งได้มาเลย ขนาดนี้ยังไม่ซ้ำใหญ่ยังไม่ครบ ไม่ใช่ไม่ซ้ำ ซ้ำบาน ซ้ำบานตะเกียง ฟึบ มีใบวิบวับไหมเนี่ย โอ้ โห ไม่ได้เว้ย ใบจิ๋วไม่มา อ้าว เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว ทำไมใส่มาอย่างเงี้ย เอ้า มันไม่ประกบหน้าหลังมา หันหน้ามาเฉย ตกใจ นึกว่าใบพิเศษปะโถเอ้ย ใบเอ็น จะใส่กลับด้าน แม่ พ่อคุณ การ์ดเสียวจะกินเนื้อกระดาษ เนื้อการ์ดจริงเลย มินเมมาก ใบเล็ก อาร์ ไอ ไม่มาเลย โอ้โห Black Sense อีกแล้ว เหมือนจะยังไม่มีนะใบนี้ Black Sense อีกสี่คนตัวจิ๋ว อุ้ย เอาขาดกระจุยเลย ว้าย ดากอนชิริวกับ เดดมาร์ค แคนเซอร์ มา สองที่หก ไอ้สองที่ห้า อะไรเนี่ย เฮ้ย ไม่ได้ วิบวับเลยอะ ว้าย มีรักฮาเกน เบเนโตนัส มีเน่ เบเนตนาร์ เยมินี่ที่ยังไม่มีนะ ได้ใบแรก โกเซน เจมินี่ซากะ เอใบเล็กไม่มีวิบวับเลย แปลก แสดงว่าโดนจิกไปแล้ว เอ้ยได้นี่ไงได้จนได้ ได้ฮิวงะ มันก็ถือว่าโอเคแต่ว่าไอเศษสองซองก็กลายเป็น ไม่ได้ได้ เอ็น เอส ไม่ได้ไม่ได้พิเศษว่างั้น อันนี้น่าจะธรรมดาแล้ว เอาเจมินี่มาอีกโอ้เซย่า สรุปแล้วได้อันนี้นะ เอ็น เอส หกกล่องนะฮะ ถือว่าขาดทุนไปหนึ่ง ขาดทุนไปสองอัน แต่ดีกว่าหกแล้วไม่ได้อะไรเลย มันควรจะได้อย่างละใบอย่างน้อยซื้อทีละสี่ควรจะได้ สายเก็บเศษเนี่ย ถ้าซื้อกลับมาไม่หมดก็ นะน่าจะเป็น N ล้วน แล้วก็ต้องใส่ซองให้เขาหน่อยนะ ซองพิการ์ด จะเป็น เอ็น เอส ก็ตาม นะก็ยังดี ซื้อมาได้ เอส อาร์ ใบเดียว ที อาร์ หนึ่งใบ โอ้ เดี๋ยวก็มี อาร์ อาร์ มี อาร์ อาร์ ก็น่าจะใบสองใบมั้ง อาร์ อาร์ โอเค ได้สองใบนี้นะ เว็บ